สวัสดีครับพี่น้อง
เออ
มื่อนี้มาหาอยู่หากินจะน้อยครับ เดี๋ยวมาสอน เมืองกุ้งจะน้อยครับมื่อนี้ นี่น้ำหนองมื่อนี้แหละครับนี่ เดี๋ยวสิลองเบิ่งครับว่ามันสิถือ
ใกล้สิ
บ่ ได้ยินแต่ข่าวว่า เขาสอนได้ผมก็เลยมาลองเบิ่งครับอึดกับข้าวมาหลายมื้อแล้วครับเฮ็ดแต่งานบ่ได้หาอยู่หากินเลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาสอนเบิ่งครับ
ไปลุย
อันนี้เขาลองน้ำนี่เขาขุดบ่ ปลาซิวมันหลายปานนี้มันพ่อ อู้คำแม่นเฮ็ดแบบพันวาคือสิคักเนาะ เฮ็ดเฮาขังเป็น ซิกแซกไหม มีกุ้งบ่ เบิ่งเด้อนี่เห็นบ่นี่ครับนี่ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวแก้วครับนี่ หยะเลยครับ โอ้ มื้อนี้ได้แนวกินบักอย่างแซ่บเลยครับนี่ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบนึงครับนี่รอบแรก ครับได้พอสมควรอยู่นี่
อันนั้นผู้ใดบ่
เอาเตียง
งามเนาะปลาซิวแหม
งามเนาะ
งามคักเลยนี่
อุ้ยบาทเดียวนะ
นี่ครับ รอบแรกครับนี่
มายางไปถ่ายอยู่ครับผม
ถ่ายวิว ให้เพิ่นเบิ่งก่อนจักหน้อย วิวยามมื้อแลงงามงามจ้าพี่น้อง ตัวนี้งามเนาะ ขาวจริงๆ ได้ส่ำกันแหละ
แต่ว่าอันหนึงมันมีขี้ดินเดียวมันนี่ยังกันลงไป
เดือรีด
ดีเลย เอาเลยให้ เอ้า แล้วยัง ฮะ ตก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  เจ้าหนึ่งแบบนี้จ้า จ้า
3 บาท 4 บาท ได้ครึ่ง ได้เต็มตา ครึ่งตา
กระเด็นออกอ่ะ
หนูปิดเทอมยัง
ปิดเทอมแล้ว
แม่ได้ปะครับ
ครับนี่ พอกินแล้ว ส่ำนี้โอเคแล้วครับ เทิงกุ้งเทิงปลาซิว
ซิวแก้วเนาะ งามเนาะ อุ๊ย หมกมัน
นี่ครับ โอ้ย คักเลยครับนี่
ว้าว คักจัง
ครับ มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามคลิปตาชัยม่วนดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ มื้อนี้ก็มา
ส่อนกุ้ง
ส่อนกุ้งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ส่อนกุ้งกับปลาซิวแก้วครับผม ครับ นี่ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ